สวัสดี
สวัสดีค่
อ่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
า
ค่ะ
อ่ะวันนี้สองสาวมาเดินเซ็นทรัลชิดลมเป็นยังไง
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
บ้างคะเมื่อกี้เจอกับแฟนๆด้วยเยอะไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ดีใจมากๆใช่
คนเยอะมากๆใช่ค่ะ
อืมเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้มีความสุขส่งท้ายปีเก่านะคะได้มามี
ค่ะ ใช่
moment ดีๆที่เซ็นทรัลชิดลมค่ะ
เออ
ก็มารับกำลังใจมารับพลังกลับไปลุยงานต่อ
ฟิล์มเหรอลูก
ใช่ค่ะ และที่สำคัญก็คือ
เออ
ค่ะ
ชอบมากช่วงสิ้นปี โดยเฉพาะที่เซ็นทรัลชิดลมช้อปปิ้งก็คือแบบว่ามีความสุขมากๆ
ใช
เพราะว่าส่วนลดนี่คือลดเยอะมากๆเลยค่ะ
่
อืมน้องฟิล์มได้แบบ มีสินค้าที่แบบมีของที่อยากดูไหมหรือช็อปไปแล้ว
<laughs> รอคนพาไปอยู่วันนี้จริงเหรอ
วันนี้เรามีคนจ่ายวันนี้เรามีคนจ่ายเออ เราลองสะกิดดูเราลองสะกิดดู
จริงเหรอพี่
อุ้ยจริงเหรอพี่
ก็ได้ของขวัญแรกของขวัญไงคริสต์มาส
อ๋อ ของขวัญและของขวัญ
เอาละ
น่าสนใจครับน่าสนใจ
เออ มีไหมคะมีมีของขวัญที่คิดไว้ในใจไหมว่าแบบอยากซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ให้ตัวเองก็ได้
ให้ตัวเองเหรอ อะไรดีล่ะอยากซื้อไปหมดเลยแฮะ
โดยปกติมีไหมคะแบบช่วงเทศกาลแบบปี
ค่ะ
ถ้าช่วง
ใหม่แบบเนี้ยที่มีของขวัญอะไรเงี้ย
จริงๆไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ฟิวจะไปเน้นทางของกินมากกว่า
เออ
อืมใช่
ชอบทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะถ้าสมมุติถ้าต้องซื้อของขวัญให้พี่น้ำตาลปีนี้อยากซื้ออะไรให้เขา
ปีนี้ อยากซื้อซื้อทอง
เออ
ก็ดีนะ
ซื้อทอง
แต่ถ้าหนูซื้อทองหนูจะเสียเปรียบนะลูก
ทำไมล่ะคะ
เพราะถ้า
มูลค่ามันมหาศาลในช่วงนี้
อ๋อไม่เป็นไร
เออแล้วเออ
ก็ซื้อให้กันและกันไงคะ
โอ้
เก็บไว้เดี๋ยวราคาก็ขึ้น
ใช่ ใช่ซื้อให้กันและกัน
เออพี่น้ำตาลเหรอคะ
อืม ถ้าเขาซื้อทองเหรอคะ จริงๆเราทั้งสองคนเนี่ยออกงานบ่อยแล้วก็น้ำตาลอยากให้ทั้งตัวเอง
ครับ
ทองเหรอ
ยกมือไหว้แล้วนะพี่น้ำตาลยกมือไหว้แล้วนะ
อ่ะซื้อทองด้วยแต่ว่าจะอีกหนึ่งอย่างเคยมา
อยากซื้ออะไร
อ่า
เดินช้อปปิ้งแล้วรู้สึกว่าชอบก็คือรองเท้าส้นสูง
เออ
เราต้องใช้ออกงานบ่อยก็เลยอยากให้เขาใส่รองเท้าที่สบายแล้วก็ทำให้เขาดูมีความมั่นใจด้วย
อืม เออแต่ถ้าเขาใส่รองเท้าที่ไอ้นี่เขาจะ พรมแดงปีหน้าเขาจะยิ่งเฉิดฉายนะ
สับ สับยิ่งกว่าค่ะ
ยิ่ง
เออ
ปีหน้ารับรางวัลอีก
กว่า
เอ้ย
อืมพี่เลยพี่เลย
แต่ไม่เอาลุกไปหย่าแล้วนะคะไม่เอาแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นไวรัลต้องขอบคุณทุกคนด้วยจริงๆ
ค่ะ
เออ อ่ะ ถ้าให้ให้อวยพรแฟนๆหน่อยช่วงเทศกาลแบบนี้
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ
เออพี่น้ำตาลครับ
ค่ะก็ ขออวยพรให้แฟนๆ แล้วก็พี่ๆทุกๆคนนะคะ คนไทยทุกคนนะคะ หรือว่าแฟนๆ
ค่ะ
ทั่วโลกเลยนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงสุขทั้งกาย
ค่ะ
สุขทั้งใจ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยค่ะ
ได้ครับ
อ่า ช่วงปีใหม่นี้คือมีกิจกรรมไหมมีแผนไหมว่าจะแบบไปเคาท์ดาวน์หรือจะไปเที่ยวที่ไหน
นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่อยากทำที่สุดของปีนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่ค่อยได้นอนกันค่ะ ช่วงนี้ออกกองไงคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อาจจะนอนค่ะ
ก็คือ
ล็อกคิวนอน
รอคิวนอนเหรอคะ
ล็อกคิวนอนข้ามปี
ล็อกคิวนอน
เดี๋ยวหลังสตาร์ลิมปิกเจอ
ไปเลย
อ่
เรียบร้อย
ล็อก
า
เรา
ไว้แล้ว วหนึ่งวันนอนเต็มเต็ม
หลับฉ่ำ ใช่
หนึ่งวัน
เพราะว่าเขา
พักร่าง
แล้วพี่ป่ะครับอ่ะ
ฟิล์มก็มีนอนค่ะแล้วก็ อาจจะไปทำกิจกรรมกับครอบครัว
เออแต่ถ้าบอกว่านอนข้ามปีอ่ะปีหน้าเราจะได้นอนทั้งปีนะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเนาะ
มัทฉะสิบแก้ววางเรียง
เออแต่ถ้าทำงานข้ามปีปีหน้าเราจะมีงานทั้งปี
งั้นจองคิวได้เลยค่ะ
อยากมาเขา
จองคิวเลยเหรอ
จองคิวได้เลย
ดาวกับ
จองคิว
ครับ
ทุกคน
เลยเหรอ
จองคิวได้เลยครับ
จองคิวได้เลย
แต่ปีนี้งานเราก็เยอะอยู่แล้วนะ
ก็ต้องกราบขอบคุณทุกคนที่เมตตาและก็เอ็นดูเราทั้งสองคนจริงๆค่ะ
อืมอย่างปีหน้าจะได้เห็นอะไร
ใครคะของผู้จัดการเองค่ะ
ผู้จัดการ ผู้จัดการขอโทษด้วย
นี่ไงงานเข้าพอดีเลยเออเนี่ยงานเข้าพอดีเลยเออ
อย่างปีหน้ายังไงคะ
ค่ะ
เออปีหน้าแบบมีแบบงานอะไรอีกบ้างที่จะได้เห็น ที่บอกได้เออ
ก็มีแน่ๆก็
รักอ่ะ
Girl Rules ไง Girl Rules Girl Rules
เขารู้เขารู้
Girl Rules มาแน่
Series
เออ
ครับ
ต้นปี
จ้ะ
on แน่
ครับผม
เออ
แต่ต้นปีเลยค่ะเพราะว่ารอมาแล้วหนึ่งปีค่ะต้น
ต้นปีค่ะ อ่า
เออ
ปีเปิดปีมาปุ๊บเดือนไหนไม่รู้แต่ต้นปีแน่นอนค่ะ
ต้นปี
อ่ะเราไม่บอกวันเหรอน้ำตาล
อาจจะยังนะคะ อาจจะไม่กล้า
อาจเพราะว่าเป็นเจ้าประจำห้องดำหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะได้ยินชื่อได้ยินแบบว่าชื่อเสียงเรียงนามแต่ละคนมาก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่า
ไม่มีโทรสายเข้า
นี่ค่ะดูตาแข็งเลยนี่ ไม่มีไม่มีไม่มีเพราะว่าไม่หลุดไม่หลุดค่ะ
เออ เออน้องฟิล์มเหรอคะ
ค่ะ
เป็นเจ้าประจำไหม
ไม่หลุดค่ะ
เพราะโดยปกติฟิล์ม
ไม่หลุดค่ะ
ไม่คือจริงๆแล้วอยากให้เอ่อจริงๆแล้ววันและเวลาที่เขาระบุไว้แล้วก็ลงไว้แล้วมันจะเป็น
ครับ
timing ที่ดีมากๆสำหรับการเซอร์ไพรส์ของทุกๆคนถ้าสมมติ
ใช่ ค่ะ
อืม
รู้ก่อน spoil ก่อนมันอาจจะไม่ตื่นเต้น
เออ อ่ะเมื่อเมื่อวานพี่น้ำตาลเขาบอกแล้วเรื่องสตาร์ลิมปิก
ค่ะ
อืมว่าเขาจะไม่เขาเขาจะเป็นตำนานเขาจะไปสร้างตำนานอย่างเดียว
จริงเหรอพี่พี่จะไปสร้างตำนานเหรอ
ตำแหน่งอะ Shadow Eagle เขาเก่งอยากรู้มากใครจัดทีมนึกออกปะคือแบบสีขาวดูมีแต่คนแบบ introvert หนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งแน่ๆสองคือแบบเรียบร้อยน่ารักกุ๊กกิ๊กอะเด็กใหม่ๆเวลาวิ่งคือแบบรู้เลยกว่าจะส่งอะหนูรอมาเหอะหนูมาเหอะ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรให้เขาเอาตำแหน่งไปแต่เราจะเอาตำนานไงคะ
จ้ะ อ่าก็รอดูนะคะว่าพี่จะสร้างอะไร
เออ มีไหมมีคิดไหมไหมอย่างเมื่ออย่างเมื่อปีที่ปีที่แล้วป่ะที่น้องซีสร้างตำนานไว้
อ๋อยิ้มเหรอคะ
อ๋อยิ้มเห
เออ
อ๋อเห็นบุ๊กเอาสอง
รอ
เออ ไอพี่น้ำตาพี่น้ำตาเออ
เดี๋ยว
ก็สีเขาโอ้โหหันมาแล้วยิ้มสีละลายกรีดทั้งหอ
เออ
แล้วเราล่ะม้วนหน้าไหม ม้วนหน้าปึ้งกล้องรับขึ้นมาปั้ง
จ้ะ เออ
feel นี้ไม่เอาดีกว่าแต่ฟิล์มม้วนได้
ไม่แต่บอกว่า
อืม
อุ๊ย
ฟิล์มม้วนได้
ก็รอดูในสตาร์ลิมปิกแล้วกัน
อ่ะน้องฟิล์ม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ม้วนเถอะม้วนเถอะอย่าให้ม้วนอ่ะ
ย่าช่วยด้วย
จริงๆฟิล์มเชื่อไหมพี่ไปเดินห้าง เขาบอกว่า น้องเป็นดาราปะ
เอ้ย
ไม่ใช่หรอกบอกว่าน้องเป็นดาราเหมือน เหมือนเล่นกับน้องฟิล์มอะที่เขาที่เขาไปรับรางวัลที่เกาหลี
เออเนี่ย
ที่แบบ อ่ะอ่ะฟิล์มแล้วอะไรก่อนฟิล์ม
เออ
อะไรอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก
เออ เออ
ก่อนจะคิดออกน้ำตาลปึ้งก็เลยแบบอืมเราเล่นซีรีส์มาทั้งปีเลยอ่ะเขารู้จักเราเพราะน้องฟิล์มลุกไปหย่า
เออเออ
เขารู้จักเพราะน้องไปรับรางวัลที่เกาหลีก็เลยอ่ะเออก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้น
เห็นไหม
ฟิล์มต้องม้วนหน้า
ตำนาน ถูกต้อง
แล้วคนจะจำฟิล์มได้งั้นเหรอ
ถูก มวนหน้ากล้องรับปึ้งโพส
โอเค
เพราะว่าพี่พี่น้ำตาลอาจจะอยากให้ฟิล์มเปลี่ยนตำนานใบหย่าสักทีเออ
อ๋อเป็นตำนานม้วนหน้าแทน
ใช่ ปีใหม่ตำนานใหม่นะคะ
เออ ลองไหมลองไหม
ลองเก็บไปพิจารณาแล้วกัน
ศิลเศษศิลเศษขอเหอะ
อ้าวเพราะว่าเมื่อวานพี่น้ำตาลบอกแล้วว่าพี่ว่า
จ้ะ
จะไปสร้างตำนานแล้วฟิล์มอ่ะ
ฝากฟิล์ม enjoy with moment แล้วกันนะคะ เน้น
อ่ะมันมีแบบมีกีฬามี
เน้น enjoy
แข่งกีฬาอะไรไหมฟิล์ม
รอดูค่ะรอดูรอดูเน้นเชียร์
เขาเน้นเชียร์เขาเน้นเชียร์ ผู้จัดการหนูไม่ปิดเสียงแล้วที
งานเข้าไหม กีฬาเข้าไงงานเข้าเออ
รอดู
รอรับงานรอรับงาน
โดยปกติอ่ะแล้วถ้าเชียร์ล่ะเชียร์กีฬาอะไรเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมเออ
เชียร์ค่ะ เชียร์ทุกคนค่ะ
โอ้ย
เชียร์ทุกคนปีที่แล้วหนูวิ่งไงเขาก็เชียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่กล้ามเนื้ออักเสบไปละปีที่แล้ว
เชียร์ทุกคน
ปีนี้ก็เลยเดี๋ยวว่ากันดีกว่าเพราะว่าต้องมียังยังไม่ได้ปิดกล้องเลยเผื่อกล้ามเนื้ออักเสบมาแล้วไปถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ย
ปีนี้เลยไม่เอาละ
อืมเป็นฝ่ายกองเชียร์ดีกว่าเนาะ
เป็นฝ่ายกองเชียร์ค่ะ ให้กำลัง
เออ
อาจจะเห็นฟิล์มตีกลองก็ได้ค่ะ
ใจ อ่ะ เป็นไป
ไม่แน่
ตีกลองได้เปล่า
ได้
ตีได้เขาเป็น
เป็นไปได้
นัก
พี่อะไร
musician
อ๋อ
กีตาร์ กีตาร์
อ๋อ
ไม่ชอบที่ฟิล์มคือแบบฮะฮะฮะฟิล์มต้องทำอะไรบ้าง ฟิล์มเก็บไว้ยังว่าเนี่ยตั้งแต่สัมภาษณ์เออ
อาจจะม้วนหน้าม้วนหน้าละหนึ่งม้วนหน้าหนึ่งค่ะ
มวนหน้าอาจจะมีมวนหน้าอาจจะ
เอออ่า
ม้วนหน้า
มี
โอเคมูนหน้าแล้วอะที่พี่น้ำตาลขอไว้อะ
เตรียมไว้ก่อน จ้ะม้วนหน้า
เออมีอะไรอีกนะ
อาตีกอง
ตีกลองตี
เออ
จ้ะพี่ขออะไรอีกจ้ะ
กลอง ขออย่างเดียว
จ้ะ
ส้นสูงอย่าไปติด แอล อี ดี เหมือนปีที่แล้ว คว้าเกือบไม่ทันอ่ะจริง
ขอบคุณนะเจหนูรอดแล้วเจ
เกือบ จริงเพลงพูโตวู้ ขึ้นก่อน ขออย่างเดียวจะตำนานไหนก็แล้วแต่อย่าส้นสูงติด
ขอบคุณนะคะ
แอล อี ดี แค่นั้นเลยเป็นด้วยอะไรเดี๋ยวจะเป็นส้นทึบเอาปีนี้
เออ ฟิล์มโก้เหมือนกันเนาะ
เอาพี่เพิ่งรู้เหรอ
ไม่ไม่อย่างที่บอกนะคือเขาอะบอกพี่มาตลอดว่าฟิล์มเป็นคนโก้ฟิล์มเป็นคนโก้แต่พี่จำแค่แบบลุควันนั้นเลย
ใช่ ใช่
เรื่องจริงค่ะ
เออ
เรื่องจริง
yes
เขินเขินอยู่
แล้วน้ำตาลอะ
เรียบร้อย
ยา
คือลุคอาจจะดูโป๊ะ
แต่
แต่
อ่า
เรียบร้อย
เขาบอกพูดจริงทั้งหมด
ใช่ไหม
เออ
พี่อย่าทำอย่างนั้น
อุ้ยตายแล้ว
ไม่จับอะไร
นึก
ไปมา
ว่ามันจะเป็นมีม
เจ๊ไม่ทันแล้วตั้งแต่ต้นน่ะ
ไม่ต้องรอตำนานสตาร์ลิมปิกวันนี้ก็เป็นตำนานแล้ว
ค่ะ จ้ะ โอเค
เป็นตัวเองไปหน่อยขอโทษนะคะ
ใจ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะก็ฝากแฟนๆเชียร์ด้วย
ครับก็
ค่ะ
อ่ะ
ฝากด้วยนะคะ Starlympic ค่ะ วันที่เท่าไหร่นะคะพี่
ใช่ค่ะ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ค่ะสนุกแน่นอนนะคะเตรียมตัวเตรียม่ใจเตรียมร่างกายให้พร้อมมาเชียร์พวกเราทั้งสองทีมค่ะ
ครับ ใช ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญฝาก Central Chidlom ด้วยนะคะอย่าลืมมาช้อปปิ้ง eating นะคะกับคนพิเศษแบบนี
ครับ ใช่ อ่ามา
้
every moment เนาะครับผม
อยากให้แบบว่าฟิล์มแบบได้ energy น้ำตาลอ่ะ เคยมีไหม
ได้มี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 
กลับมาก่อน
มี
ถามถามดูเรื่องผู้จัดการ
มี เขาอัปเดตตลอด แต่ว่า
เขาทำเขาเหมือนหมด แต่เขาไม่ทำหน้าสื่อ
อ๋อเหรอ
เขาให้
ลอง
หา
แค่คน
ลองลองพี่อยากได้
จังหวะ
inner แบบเมื่อกี้อะแบบ อ่ะฝากแบบฝากเมื่อกี้เลย
อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะเจ๊
เออเออเออ
อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะเจ๊
โอเคขอบคุณค่ะน้องฟิล์มขอบคุณค่ะพี่น้ำตาลขอบคุณค่ะ